สวัสดีครับพบกับรายการ VeryNoob theGamer แล้ววันนี้ท่านมาอยู่กับเกมDayZ นะครับ แล้วก็คนกากคนนี้คนหนึ่งนะครับ ที่บ้าอนิเมะแล้วก็บ้าเกมนะครับ เดี๋ยวจะมา cast ให้ท่านดูกัน โอเคว่าแต่เราเดินไปทางตรงไปทางนี้ก่อนเนอะ โอเคไป DayZ เป็นเกมแนว Survival ที่สมจริงที่สุดแล้วนะครับ ผมบอกเลย WarZ นี่เทียบไม่ได้เลยนะครับ DayZ นี่บอกเลยว่าสุดยอดของความสมจริงครับ ยกนิ้วให้เลย นิ้วตีน เย่ไปครับไป ก็ DayZ จะเป็นแนว Survival ที่แบบ เอะอะนิดๆหน่อยๆก็ตายนะครับ ตกมาหนีคาก็ตายเลยครับ คือแบบ <laughs> เหมือนแม่งเป็นโรคแบบกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปครับไป โอเค นี่เหมือนยังไม่มีคนสำรวจเนอะ ไป ขอให้ไม่มี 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 โอเค เราก็ต้องหากระเป๋าหาอะไรละ หาของก็หายากหน่อยนะครับ ยิ่งตัวเซิร์ฟมันอัปเดตด้วยนะครับ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่เลย ไป ไม่มีเหรอ อันนี้ใส่ฐานนะครับ โอเค ถือไว้ครับ แล้วก็ กดเลขหนึ่งอึ๊บ เปิด turn on นะครับ ไป กูไม่เห็นไฟฉายมันจะเปิดเลย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่ โอเค ไฟฉายเปิดอยู่ เย้ เรา ปิดมันไปแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร ไม่น่าไว้ใจผมว่าผมเดินไปทางอีกทางหนึ่งนะครับ มีทางเหมือนกันไป น่าจะใช้ได้กำลัง slowly warming up นะครับกำลังคือแบบร่างกายกำลังร้อนๆนะครับ โอเคปะ ก็เป็นเกมที่แบบผมชอบเลยนะเกมหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ในความคิดของผมอ่ะ เป็นเกมที่ค่อนข้างทำได้ดีทีเดียว แต่ คนหลายคนก็จะเล่น WarZ นะครับ ปืนมันหาง่ายกว่า ยิงซอมบี้สาดอะไรเงี้ยแบบมันบอกเอ้ยก็เหมือน DayZ นี่แบบไม่ต้องยุ่งยาก แต่ความมันนะครับค่ามันมันกว่านะครับ DayZ บอกเลย แต่ คือไม่ค่อยมีคนซื้อมันแพงกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาเกมเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเวลาเล่นกันมันต้องมีเพื่อน ผมก็เล่นคนเดียวอย่างเงี้ยเออก็ เศร้า นะครับไป โอเค ต้องดูของกันอีก เกมนี้คือแบบวุ่นวายมากอะครับ เกมนี้บอกเลย ไป เป็นแบบมันก็คล้ายชีวิตจริงนะครับ แต่สิ่งที่ไม่คล้ายก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ คือมึงวิ่งแบบเรื่อยๆแบบ ไม่เหนื่อยเลยเหรอ คือมันก็เหนื่อยครับ แต่มันยังวิ่งต่อนะครับ ก็เหมือนแบบฝืนร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเออ ไปครับ แล้วก็ เออฉันคงต้องแดกมันอย่างเลยนะครับ มันขึ้นอยู่ข้างๆครับ I want to eat something นะครับ โอเค ใจเย็นๆน้องให้พี่หาของเลยก่อน โอ้โห นี่กลางคืนดีกว่า ดีนะ มีคนเข้ายังวะ กด V กด V นะครับ จะเป็นการ V V ตัว V นะครับ เอ๊ะอันนี้คุ้นๆ ไม่วะ ยังไม่มานี่ เฮ้ย โดนสำรวจไปแล้วเหรอ ไม่เอาดี ประตูก็ให้ทำคลิกตรง looking mouse นะครับ ถ้าเวลามันมีสัญญาณตรงรูปประตูอะครับ โอเค นี่คงไม่มีรถไฟเนอะไป โอเค เดี๋ยวดู โอ้โห ผมว่าแม่งโดนสำรวจหมดแล้ววะพวกนี้ สำรวจคือการค้นหาของนะครับ ก็คือแบบ ของที่คุณคิดว่าจะมีครับ มึง ตัดใจไปได้เลยนะครับ ว่าไม่น่าเหลือให้คุณแล้วนะครับ เอาแล้ว เอากูลงถนนแล้วครับ ชิบหายแล้ว โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ไปเลยครับ โอเค ไหนดูซิ มีอะไรให้เราน่าค้นไหม คือตอนนี้อะไรเป็นอาวุธได้หยิบใช้ก่อนนะครับ คือเดี๋ยวต้องดูเรื่องทางด้านคุณภาพด้วยนะว่าแบบมันเหมาะเอามาใช้หรือเปล่า มีแต่หนังสือบ้านมึงขายหนังสือกันหรือไงวะ โอ้ย หาของหาของ ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย คือแบบ มีของอะไรให้กูได้แบบ ส้มจี๊ดอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ ไป คัมบิโวโรนะฮะ โอเคไป ข้างหน้าเรานี่เองครับ คือต้องหา map เนี่ยแล้วแบบประเด็นผมไม่มี map ไงครับ ไป เป็นเกมที่ค่อนข้างเงียบเหงามากนะครับ แบบมันเศร้าๆนะครับพูดไม่ถูกว่ะ sensitive อยู่อะไรเงี้ย <laughs> ไปไป โอเคก็ ผมว่าไม่เป็นไรครับว่าคนจะดูเยอะไม่เยอะนะครับผมไม่ได้แคร์ผมแคร์ที่ผลงานที่ผมทำนะครับ คือถ้าจะดูก็ได้ก็ดีเหมือนกันครับ ติดตามผลงานเยอะๆเนอะก็จะแบบดูผลงานผมเยอะๆแต่การที่จะสร้างสัก50 100แสนล้านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กว่าจะได้ Subscribe มาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ต้องทนนะครับทำไปเยอะ ทำผลงานเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ ไป โอ้โห กูนี่วิ่งเลย ไป ไป โอเคหา โอ้โห แหล่งกบดานไม่เคยจะมี ตัดแป๊บ โอ้ย เดินมานานแล้วไม่ถึงจะถึงสักทีเลย โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ไปครับ คือผมเดินมาสัก10กว่านาทีแล้วครับ แบบ ถนนมันยาวมากนะครับ ไป ไป โอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยพี่ ขอร้องรีบๆเช้า หนูกลัว turn on แล้วนะครับ โอเค turn off ปุ๊บ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ไป โหแบบเดินมานานมากแบบฟังเพลงแบบไม่รู้กี่เพลงเลยครับไป จะเต้นอยู่ละโอเคไป <laughs> ไป คุณว่าเส้นทางมันจะจบลงตรงไหนเนี่ย โอ้เรื่อยๆเรื่อยๆคืนนี้อีกยาวไปน้องไป สาย8มีแบบรอรถเมล์ไหมอะไรเงี้ย ไป ป้าครับขอสาย365ครับไปบางพีครับป้าจัดไปอีหนูเอว โอ้ย กดแท็บฮะโอ้โหก็ ของนี่อย่างเน่า hungry แล้วก็ thirsty แล้วนะครับ หน้านี่อย่างฟินไป กระโดดไม่ได้นะครับรู้สึก อึ๊บโอเคกด V กด V เป็นการอึ๊บกระดึบไป โอ้โอเคมี โอ้บ้านใหญ่บ้านใหญ่อยู่ โดนสำเฮ้ยโดนสำรวจยังวะ ตืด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  โอ้ fairy tale มาแต่ไกล ดูดิ เอ๊ มีของไม่มีของเลยเหรอ โอ้โห แบบ เฮีย นี่ผมเลือกผิดทางใช่ไหมเนี่ย ผมว่าผมน่าจะเลือกผิดทางแล้วครับ โอเคหาของสักตั้งหน่อยครับเผื่อจะมีของอยู่ ต้อง หวังว่างั้นนะครับโอเค โอ้ยอีกแป๊บหนึ่งกูก็ต้องไปเตะบอลแล้ว ไปครับ ไหนดูหน่อย ไม่มี ด้านบนนะ โอ้ด้านบนก็อย่าหวังว่าจะมีไม่มีเหมือนกัน โอ้ย แป๊บ โอเคเดินถูกอะ โอ้ยโคตรเซ็ง จะมีให้กูไหมเนี่ย แบบผมเริ่มสับสนแล้วว่า <laughs> ทางไหนวะที่เราเดินกันมาทางนี้ละมั้ง เริ่มมึนละเอ้ย มีทางไปแม่น้ำอยู่นี่ว่า ไปดีกว่าครับโอ้โหเผื่อเจออะไรดีๆ เดี๋ยวรักซีนีบอย I feel deep อ๋อชิบหายละ นี่ลงน้ำมึงยัง เอาแล้วครับรู้สึกว่าเริ่มเปียกนะครับเฮ้ยไม่ได้ดิพอเปียกเดี๋ยวก็นั่นไงเป็นบอทแน่ๆเลย รู้สึกว่าเริ่มร่างกายเริ่มเปียกนะครับไปโอ้โห ชิบหายละพอเปียกก็จะวิ่งช้าขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าน้ำมันถ่วงนะครับ มึงจะสมจริงไปไหนเนี่ย โอเคนี่ก็เป็นทาง เฮ้ยแป๊บแป๊บ คนเด็กข้างหน้าเราไหมโอ้โหโรงงานใหญ่เลยอะ อันนี้มันเป็นที่ตกปลาโอเคไม่จำเป็นมาก โอเค ต้องวิ่งโอ้โหนี่กูต้องอ้อมไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะตรงนู้นน่ะ มีรถนี่ไม่ว่าเลยนะนี่ เท้าเปล่า โอ้ฉันรู้สึกหิวจริงๆเลยเนี่ย กูเป็นคนเล่นกูยังหิวเลย <laughs> ไปไปไป โอ้ยในที่สุดก็เจอที่พักแล้วโอเคนะครับก็โอ้ยก็จะเจออะไรอย่างนี้นี่มันสวรรค์ มาโดนดลบันดาลมาโดนให้มันมี เย่ ไม่มีของเลยเหรอ โอเคครับไป ปึ๊บเปิดไฟจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก โอเค ไม่มีของเหรอ เฮ้ยไม่มีของเลย โอเคเดี๋ยวหาของก่อน ไป โอเคไหนดูดิมีของอะไรไหม มันคือไม่มีของอะไรให้จริงๆเหรอแบบ เฮ้ยโอ้โห ผมว่าผมเลือกผิดทางแล้ววะแม่งไม่มีของให้ผมเลย ดูของดิ ไม่มี ไม่มีโอ้โห ให้ตายให้ตายโลกนี้จะ ยากจนไปถึงไหนกูว่าแม่งก็ไม่มีเหมือนกันนะ คือประตูไหนที่ยังไม่เปิดนะครับมีหวังที่สุดแล้วครับ โอเคไป ประตูนี้ก็เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิด เปิดแล้ว โอ้โหอย่าบอกนะว่าผมว่ามันน่าจะกลุ่มใหญ่ว่ะถ้าอย่างงี้ โอ้โหเล่นเปิดซะทั่วเลย เฮ้ยคือแบ่งของให้กูก็ได้นะกูไม่ว่า คือแบบ เราอยู่โลกเดียวกันนะน้อง แบ่งของให้พี่สักนิดก็ยังดีถือว่าเป็นบุญกุศลอันเล็กน้อย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม โอ้สวรรค์วันนี้แหละที่ข้าจะได้ของ โอ้มีอะไรไหม อ๋อไม่มี อ้าวไอชิบหาย ไม่มีของให้กูอีกอ่ะ โอ้ยของเอ้ย ของ ไม่มีของเลยเหรอ เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ โอ้โห คือของนี่แบบ หายากมาก โอเค โอเค ความหวังมันอยู่ที่บ้านทุกหลัง ไป โอ้แต่ก่อนนี่หาแบบหาปืนนี่ยิงสราเลย โอเค โอเคมา มีไหม มีไหม ไม่มีเหมือนเดิม ไป ความหวังเรานี่มันจะถึงเมื่อไหร่กันครับ กว่าจะได้สักอัน โอ้ประตูเปิด โอ้ยนี้ อันนี้ไม่ได้เปิดนะครับ มันแกล้งปิดเปล่าวะ โอ้โหสองชั้น เพื่อ โอเค กูนี่กด ผมนี่กดแท็บแล้วเดินเลย กดแท็บเดินติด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 ไม่มี ไม่มี เย่ เฮ้ย คือแบบ ของจะมีให้สักนิดนึงไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับ <laughs> วันนี้ The DayZ นะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องไปทำอีกนะครับ ก็ขอให้รู้ครับว่าเล่น DayZ มาได้ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะครับ อยู่ที่เซิร์ฟด้วยครับ โอเค ก็วันนี้VeryNoob Gamer ต้องขอจบเพียงนี้ครับ bye bye ซับไก่อย่า subscribe ด้วยนะครับ